ครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับผมแล้วก็สบายดีพี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับอย่างเช่นเคยนะครับพบกับผมนะครับผมช่องสายป่าวาไรตี้นะครับผมมีทริคดีๆมานำเสนอนะครับผมเกี่ยวกับ วัสดุอุปกรณ์นะฮะใช้ภายในบ้านนะครับผมวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับพบกับเครื่อง ปั้มลมนะฮะอเนกประสงค์นะครับผมสามารถพกพาได้นะครับผมไม่ว่าจะ อยู่ที่บ้านนะฮะหรือว่า ยางรั่วนะครับผมกลางทางกลางถนนนะครับผมก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับพกพาไปกับรถยนต์นะฮะใช้พลังงานแบตเตอรี่นะฮะที่อยู่กับรถยนต์ของเรานั่นแหละครับผม นะฮะช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับผมห่างหายไปนานมากสำหรับช่องสายป่าวาไรตี้นะครับผม ช่วงนี้มันดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชื่อรุ่นนะครับเป็นชื่อรุ่นของ เจ้าตัวเครื่องนะครับดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมเติมรถยนต์เติม จักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับได้หมดนะครับอ่างน้ำนะฮะอ่างเบาะนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกลูกบอลนะครับผมลูกบอลลูกบาสนะได้หมดนะครับผม ที่แถมมาก็มีคู่มือนะครับ มีคู่มือ ครับ เป็นคู่มือ ก็เป็นภาษาปากีสนะครับผม อ่านไม่ค่อยออกนะครับ นะ มาก็จะเดาเอานะครับผมก็แถมมาเป็นฟิวนะฮะ เป็นฟิลลิ่งนะฟิลเตอร์นะครับไม่ใช่ เป็นฟิวไฟฟ้านะฮะฟิวสำรองนะครับผมฟิวสำรองแล้วก็ตัวจุ๊บเสียบลูกบอลนะครับก็ตัวเสียบปั๊ม เสียบเขาเรียกอะไรอ่างน้ำนะครับอ่างน้ำเด็กเล่นนะครับ หรือว่าเบาะนะครับเบาะลมอะไรพวกนี้นะครับผมสามารถเติมได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่ใส่ สายนะครับ ที่เก็บสายนะครับผม ก็ยี่ห้ออะไรเนี่ย ซู อิตุ ไม่ใช่ ใช่ไหมผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ครับผมตัวนี้ได้มาราคา345นะ35 3-400เอ้ย345 บาทนะครับรวมส่งนะครับผม ถือว่าไม่ถูกไม่แพงครับผมราคาประมาณนี้นะครับผมวัสดุอุปกรณ์ นะปุ่มกดปุ่มอะไรก็ถือว่ามาตรฐานครับ ก็น่าจะคงทนแข็งแรงนะฮะอยู่กับเราได้ ยาวนานนะฮะ นะครับผมยกเว้นหนูจะกัดนะครับไม่ใช่สินะฮะ มันเข้าไปไม่นานนะครับผมนะฮะอุปกรณ์สายเสยอะไรก็ดีนะสายถักนะครับผมใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็นงานที่ประณีตนะครับงาน QC มาดีนะฮะพูดแล้วนะครับผม ก็สาย อันนี้คือสายอะไรนะ สายไปเสียบที่เสียบบุหรี่นะครับ ตัวนี้ให้มายาวเลยทีเดียวนะครับผม ให้มาประมาณเท่าไหร่2 เมตรครึ่งหรือ3 เมตรนี่แหละนะฮะ ยาวเติบนะครับผม <laughs> คำว่าเติบก็แปลว่าประมาณหนึ่งนะครับเยอะพอสมควรนะฮะ เติบภาษาอีสานนะครับ นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูใน การติดตั้งในรถนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็แกะมาให้ดูแล้วนะฮะ เป็นไงเดี๋ยวเราติดตามในตอนต่อไปเลยแล้วกันนะครับ มาถึงในรถแล้วนะครับผม อันดับแรกนะครับผมขึ้นรถแล้วก็ ร้อนนะครับร้อนนะครับติดเครื่องก่อนนะเปิดแอร์ <laughs> ติดเครื่องเปิดแอร์ก่อนนะครับผม ร้อน นะครับผม ก็นี่ครับเสียบครับถ้าเรามีที่ชาร์จแบตที่อะไรก็เอาออกก่อนครับ เสียบตัวนี้เข้าไปครับ ปึ๊บเสียบให้ไฟมันขึ้นครับ นี่ครับ ใช้ได้นะฮะถือว่า ผ่านนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ครับออโต้มันจะขึ้นมาเป็นลูกเลข000นะครับผม แต่ตัวนี้ไฟฉายใช้ได้ครับ ใช้ได้นะครับแต่เสียอย่างเดียวครับผมมันชาร์จไม่ได้ครับ <laughs> มันน่าจะชาร์จไว้แล้วก็เก็บไว้เป็นไฟฉายได้นะครับโดยไม่ต้องเสียบต่อ โดยไม่ต้องเสียบต่อเวลาเราติดเครื่องนะครับน่าจะเก็บไว้ใช้ได้นะครับ นะฮะ <laughs> ถ้าผมผลิตเองผมจะทำแบบนั้นนะฮะพูดแล้ว ตัวที่ปรับตัวนี้เป็นปรับนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ จำนวนของปอนด์นะฮะปอนด์สเตอร์ลิงนะฮะหรือว่าค่าเงินนะครับผมไม่ใช่นะฮะ ปอนด์นี่เป็นขนมเค้กนะครับไม่ใช่ เรามาดูกันเลยครับ นะค่าปอนด์ก็คือค่าของลมนะครับผม อันนี้ล้อตัวนี้ผมจะปรับไปอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เสียบเข้าไปนะครับ นี่ล้อหน้าล้อหลังเนี่ยจะไม่ได้นะ น่าจะเป็นล้อหลังนะครับผมเดี๋ยวปรับอยู่ที่40นะครับล้อหน้าจะอยู่ที่35นะครับ ตอนนี้คือเราเสียบเข้าไปก็จะเหมือนเกวัตนะครับเกวัตในออโต้นะครับเกวัตในตัวนะครับตอนนี้ลมมันจะมีอยู่แค่ 36.5 นะครับผมแต่ ยอดที่ผมต้องการคือ 40 นะครับผมก็ปรับขึ้นไป 40 ปุ๊บ เปิดครับผมทำงานครับ เปิดที่เครื่องทำงานครับเสียงค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะครับผมนะฮะถ้ามีเด็กอ่อนก็เราควรเอาเด็กอ่อนไปที่อื่นนะครับผม <laughs> นะฮะเอาเด็กอ่อนเดี๋ยวนอนตื่นสะดุ้งนะครับผมเกี่ยวกันไหมเนี่ย ก็ รอครับ ใช้เวลาครับเพราะน้องเขาตัวเล็กนะฮะ ก็ปอดก็อาจจะไม่ใหญ่เหมือนพี่ใหญ่นะครับผมนะฮะก็ค่อยๆสูบเข้านะครับผม ใช่ไหม <laughs> ใช้เวลาโดนเติบนะครับผมประมาณหนึ่งนะฮะไม่โดนขนาดนั้นนะครับผม ประมาณหนึ่งนะรอได้นะครับผม พยายามวางนะฮะอย่าวางไว้บนพื้นดินนะครับผมเดี๋ยวเขาจะอาจจะดูดขี้ฝุ่นนะฮะขี้ไงเข้าไปนะครับผมคำว่าไงก็คือ ฝุ่นนี่แหละครับผมนะฮะ เดี๋ยวเขาจะดูดเข้าไปนะครับผมทำให้เครื่องติดขัดได้นะครับผมวางไว้เหนือ พื้นดินหน่อยแล้วกันนะครับหรือว่าก็ถือประคองไว้อย่างนี้ก็ได้ครับผม นะฮะ ใกล้ละใกล้ละ ก็ถือว่าไม่นานนะครับผม แต่ถ้าเป็นปั้มลมใหญ่ก็ปื๊ดเดียวนะครับผม <laughs> ไม่ถึง10 วินาทีเลยว่า นั้นได้แล้วอันนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับผมเพราะว่า มันเป็นเครื่องอเนกประสงค์ครับผมสามารถพกพาได้ไปทุกที่เลยแล้วกันนะครับผมติดรถไว้นะฮะ เหมือนยาสามัญประจำบ้านเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> ใช่ไหม อ่ะถึงแล้วครบแล้ว 40 40.5 อ่ะ ตัดแล้ว ปิดแล้วเอาออกครับถอดออกครับ ครบแล้วเต็มแล้ว ยังไงก็ขอฝากช่องสายป่าวาไรตี้ด้วยแล้วกันนะครับผมมีทริคดีๆนะฮะช่วงนี้ก็ เร่งทำคลิปแล้วกันนะครับผมนะฮะฝากช่องดีๆช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรือว่าเกี่ยวกับบ้านสวนนะครับผมหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านนะครับผมเกี่ยวกับเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับติดตามไว้เลยแล้วกันนะฮะนี่น้องเป่าตังให้กำลังใจนะฮะ <laughs> เป็นไงบ้างพ่อเสร็จแล้วลูก ยังไงวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะครับบ๊ายบาย